ขึ้นมาด้วย
มา มาเต้นกันอีก
จัดไปครับผม
มาเต้นอีกหนึ่งผลงานเพลงแต่อยากได้พิธีกรด้วยได้ไหมคะเชิญหน่อยค่ะสวัสดีค่ะนะคะ มาถ้าต้องมาน่าจะถูกหวยนะคะ มานี่ค่ะ
สู้ๆนะครับ
มานะคะมานะคะ ขอนิดนึงขอขยับนิดนึงโอ้โหถ้าพูดขนาดนี้ต้องขึ้นแล้วนะคะ
ผมอุด ผมอุดหนุนน้ำพริกแม่ไฮายพอแล้ว
ต้องขึ้นนะคะ นิดนึงนะคะ
พี่จอยพี่แหวนสู้ๆครับผม
นิดนึงนะคะ
ผมอยู่ตรงนี้แหละครับผม
นิดนึงค่ะ
สู้ๆครับผม
ไม่งั้นเดี๋ยวจับทำแฟนนะ
เต็มที่ทำอะไรนะ
ทำแฟนมานี่แล้ว
โอ้ตายแล้ว โอ้โห
หนึ่ง
มีเงินมีเงินใช่ไหม
ขึ้นมาแล้ว อาจารย์ไม่อาจารย์ตบมือหน่อย
สู้ๆเอาเลยครับผม โอ้โหพี่จอยสู้ๆ
ครูมาแล้วครู
ครูด้วยเหรอโอ้ตายแล้ว
มาขอเชิญนี่ต้องไม่ต้องให้พระนิมนต์นะคะ
ต้องให้ครูมา ให้พานิมนต์โหผลงานเพลงอะไรครับเนี่ยพี่จอย
พี่หิวนะคะ หิวก็เดินไปซื้อปลาแม่ด้วย
ฮะ
แล้วก็ซื้อตลาดเยอะแยะเลยของเยอะแยะเลยนะคะ
อ่า
ร้านอะไรคะเนี่ยน้องอะไรคะ
อ่าจากยาดมตราถ้วยทองนะคะ มีสองกลิ่นด้วยกันไม่ว่าจะเป็นเลมอนและลาเวนเดอร์ ถ้าเต้นเหนื่อยแล้วลงไปด้านล่างได้เลยจ้ะ
อ่าฝากร้านกันไป
แล้วเราลงก่อนพวกเราลงก่อน
อยู่อยู่ช่วยทองโอสถเหรอ
อยู่ที่ไหนคะ
ลาออกเถอะ
ทำไมคะอ๋อถ้าท่าขนาดเนี้ย
แม่แซ่บขนาดเนี้ยโอ้โห
คืออะไรคะอาจารย์คะอ่านั้นเรามามาเต้นเพลงหิวด้วยกันนะ เต้นเสร็จแล้วก็ลงไปรับยาดมฟรีด้วยมา มา เพลงหิวค่ะ มาแล้ว
ครับ
มาเต้นกันเพื่อนๆชะ
ครับ โอ้โห เอาผมให้ขวาสุดเลย เอาโอ้ยังไง ให้เขาหิวก่อน ผมตามไป ข้างล่างก็ห้ามนิ่งนะฮะ
ดูตู้เย็นก็ไม่เห็นเธออยู่ เปิดตู้กับข้าวดู เอ๊ะ เธอหายไปไหนเปิดไมโครเวฟไม่เห็นเธออยู่ข้างใน
เฮ้ย ตกใจหมดเลยโอ้
เปิดดูหัวใจ อุ๊ย มันเหงาจังเล
อ๋อ
ย เลยเกิดอาการ
อะไรฮะ
หิวแบบเฉียบพลัน
อ๋อ หิวนั่นเอง
มันเกินต้านทาน มันคันเนื้อคันตัวหิวอะไรก็ไม่รู้ที่ไม่ใช่ข้าวหิวอะไรก็ไม่รู้ที่เป็นของข้าวหิวอะไรก็ไม่รู้
เฮ้ยหิวอะไร
ที่ยาวยาวหิวอะไรก็ไม่รู้ฟังเพลงแล้วอยากจะเอา
เฮ้ยโห เออโอ้
เอา
โหหิวอะไรครับเนี่ย
หิวข้าวค่ะ
โอ้โห
ชะ
ยังหิวอยู่ไหมฮะ ยังหิวอยู่หรือเปล่า
หน้ามือตามัวมันคนท้องขาดไปหาซื้อในตลาดก็ไม่เห็นมีมันบวนเล็กน้อยต้องบริเวณ
เออ เอา บริเวณไหนนะ
ปาจัดให้ทีหิวจนตาลาย
โอ้ เออหิวอะไรฮะ
เลยเกิดอาการ
อ่า
หิวแบบเฉียบพลัน
โอ้โหหิวซะแล้ว
มันเกินต้านทานมาก มันทั้งเนื้อทั้งตัว
เอาทำยังไงทีนี้
หิวอะไรก็ไม่รู้ที่ไม่ใช่ข้าวหิวอะไรก็ไม่รู้
เออ หิวอะไร
มันทองคำหิวอะไรก็ไม่รู้อันนี้ยิ่งยาวยาวหิวอะไรก็ไม่รู้ฟังเพลงแล้วอยากจะเดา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 
โอ้ยหิวอะไรยาวๆ โอ้โห หิวข้าวแหละมั้ง
อีกรอบนึงแล้วลงไปเอายาดมนะ
โอ้โห นี่ก็ไม่ธรรมดา
มา เชื่อโอ้โหนี่แดนเซอร์เราเต้นแซงแดนเราเลยอ่ะ
นี่อิ่มหรือยังหรือยังหิวอยู่
ยังหิวอยู่ค่ะ
ยังหิวอยู่ โอ้โห
น้ำตามัวมันคนข้างขาไปลาทะเลทะเลก็ไม่เห็นมีปั้นตัวเล็กหน่อยต้องบริเวณ
ตลาด เออ อ่ะ
มาจับให้ทีหิวจนตาลา
โอ้โหใจหายแวบ
ย เลยเกิดอาการ
อาการอะไรครับ
หิวแบบเฉียบพลัน
เอ้าหิวอะไรฮะ
มันเกินต้านทานนะอ่ะมันทั้งเนื้อทั้งตัว
มันยังไง
หิวอะไรก็ไม่รู้
เอ้าหิวอะไร
ใช่ค่ะหิวอะไรก็ไม่รู้แต่ของข้าวหิวอะไรก็ไม่รู้ต้องกินให้ยาวยาวหิวอะไรก็ไม่รู้ฟังเพลงแล้วอยากจะได้หิวอะไรก็ไม่รู้
ไม่ใช่ข้าว ของข้าวซะด้วย โอ้ใหญ่ยาวด้วย
ที่ไม่ใช่ข้าวหิวอะไรก็ไม่รู้
หิวอะไรอ่ะ
ของข้าวหิวอะไรก็ไม่รู้อันนี้ยาวยาวหิวอะไรก็ไม่รู้ฟังเพลงแล้วอยากจะเดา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 
โอ้โห ยาวๆ โอ้อิ่มหรือยัง
ขอบคุณค่ะ
โอ้โห
ขอบคุณนะคะ
เดี๋ยวนะสรุปหิวอะไรฮะ?